สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้พาท่านผู้ชมพาเพื่อนๆ มาอยู่ในแปลงมะขามเทศของผมนะครับผมที่ผมปลูกไว้ เป็นมะขามเทศพันธุ์สีชมพูนะครับผม วันนี้ผมจะมาหว่านปุ๋ยในแปลงมะขามเทศนะครับผมเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับผม เป็นช่วงที่ฝนกำลังจะหมดหน้าฝนนะครับผมเป็นช่วงปลายๆของหน้าฝนดินตอนนี้ก็ยังเปียกอยู่เหมาะที่เราจะหว่านปุ๋ยนะครับผม การหว่านปุ๋ยที่ดีที่สุดในการบำรุงต้นมะขามเทศนี่ก็คือช่วงนี้นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้มะขามเทศกำลังที่จะ แตกยอดออกใบใหม่นะครับผมเป็นช่วงที่กำลังจะเริ่มสะสมอาหาร เพื่อที่จะออกฝักออกดอกออกฝักเนี่ยเดือนพฤศจิกาเดือนธันวานะครับผมคือช่วงนี้เพราะนั้นมะขามเทศก็ต้องการธาตุอาหารที่จะไปสะสมเอาไว้ใช้ในการออกดอกและติดฝักนะครับผม สำหรับปุ๋ยที่ผมจะใช้เนี่ย เป็นเป็นปุ๋ยหมักนะครับผมเป็นปุ๋ยหมัก ที่ผม ผลิตเองนะครับผม นะครับ เป็นปุ๋ยหมักไม่พลิกกลับกองของวิศวกรรมการเกษตรแม่โจ้ซึ่งผมจะผลิตมาเรื่อยๆมีเวลาว่างก็จะผลิตปุ๋ยใช้เองนะครับผม ปุ๋ยหมักข้อดีของมันเนี่ย มันจะมีไส้เดือน นะครับผม เดี๋ยวจะเอาตัวไส้เดือนให้ดู นะครับผม นี่นะครับผม มันจะมีไส้เดือนอยู่นะครับผมไส้เดือนอยู่ในในปุ๋ยหมักเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเราตักปุ๋ยหมักมาเราโกยปุ๋ยหมักมาหว่านเนี่ย ไส้เดือนพวกนี้ มันก็จะติดมาด้วย แล้วพอมาติดมาแล้วเนี่ยเรามาหว่านในแปลงมะขามเทศเนี่ย มันก็จะขยายพันธุ์อยู่ในแปลงมะขามเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นในแปลงมะขามเทศเราก็จะมีไส้เดือนที่คอย สร้าง ธาตุอาหารสร้างปุ๋ยให้ในแปลงเกษตรของเรา นะครับผม นะครับนี่คือ เหตุผลที่ผมใช้ปุ๋ยหมักเนี่ยก็เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันแพง นะครับผม แล้วทีนี้เรามีพวกใบไม้ใบอะไรหญ้าอะไรอะไรต่างๆในสวนเราเยอะเราก็เอามาทำปุ๋ยหมักใช้เองก็คือการลดต้นทุนการผลิตของเรา ในการที่จะไม่ต้องเสียเงินไปซื้อปุ๋ยนะครับ นี่ก็คือแนวทางในการทำเกษตรของผมนะครับผมก็คือการลดต้นทุนโดยการใช้ปุ๋ยหมักถ้าไม่มีปุ๋ยหมักก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับผมปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวที่เราซื้อมาแล้วทิ้งไว้ให้มันย่อยสลายสักสองเดือนแล้วค่อยเอามาหว่านห้ามใช้ขี้วัวใหม่ๆมูลสัตว์ใหม่ๆมาหว่านเลยนะครับผมต้องหมักทิ้งไว้การหมักทิ้งไว้ก็ไม่มีอะไรมากก็วางกองไว้เฉยครับมันอยู่ในกระสอบก็วางกองไว้ในกระสอบนะครับผมวางทิ้งไว้สักสองเดือนให้มันย่อยสลาย ให้จุลินทรีย์มันเกิดการย่อยสลาย มันจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อพืชเพราะว่าถ้าเราเอาหว่านขี้วัวเปียกๆมาหว่านตามพื้นขี้วัวไม่มาหว่านตามพื้นเลยในแปลงเกษตรของเราเนี่ย มันก็จะไปย่อยสลายพวกใบไม้พวกอะไรเนี้ยจุลินทรีย์มันทำงานมันจะทำให้มีความร้อนเกิดขึ้นแล้วก็จะมีผลกระทบต่อรากมันต้นไม้อาจจะไม่ตายนะครับผมแต่ว่ามันจะชะงักไปพักหนึ่ง ถ้ามันมีความร้อนในการเกิดปฏิกิริยาของ การย่อยสลายของจุลินทรีย์ที่อยู่ในที่อยู่ในมูลสัตว์นะครับผม แต่สำหรับคนที่ไม่มีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ปุ๋ยเคมีได้นะครับผม ปุ๋ยเคมี ก็คือ เป็นปุ๋ยนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่สารเคมีให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันว่าให้แยกให้ออกระหว่างปุ๋ยเคมีกับสารเคมีสารเคมีก็คือยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้า นะครับผมส่วนปุ๋ยเคมีเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์แต่ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีอันตรายเพราะฉะนั้นพวก เพื่อนๆแยกให้ออกนะครับว่าปุ๋ยเคมีต่างจากสารเคมีนะครับผมสารเคมีเป็นอันตรายแต่ปุ๋ยเคมีไม่ได้เป็นอันตรายดังนั้น ใช้ได้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีใช้ได้ปุ๋ยเคมีที่เหมาะที่จะใช้ในแปลงมะขามเทศในช่วงนี้นะครับผมก็คือสูตรเสมอสูตรเสมอก็คือประมาณสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหกนะครับผมก็คือปุ๋ยสูตรเสมอซึ่งจะมี เรียกว่าเป็นปุ๋ยสิบห้า สิบห้าเนี่ยก็คือสามตัวเขาเรียกว่าสูตรเสมอนะครับผมสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับผม เอามาใช้ได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่มี นะครับอัตราการใช้เนี่ยของปุ๋ยเคมีสูตรเสมอเนี่ยก็ประมาณสามสิบกิโลถึงสี่สิบกิโลต่อไร่นะครับผมปุ๋ยกระสอบหนึ่งประมาณห้าสิบกิโลเพราะฉะนั้นไร่หนึ่งเนี่ยใช้ไม่ถึงกระสอบนะครับผมก็ใช้ต้นทุนประมาณสักพันหนึ่งครับผมเพราะว่าปีนี้ปุ๋ยแพงนะครับปุ๋ยปุ๋ยเคมีเนี่ยปุ๋ยแพง ปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยก็ราคาประมาณสัก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทราคาผมไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อวิธีการหว่านเนี่ยก็คือหว่านทั้งแปลงถ้าเป็นต้นที่ใหญ่แล้วนะครับผมถ้าปลูกเป็นแปลงแบบผมเนี่ยหว่านทั้งแปลงเหมือนเราหว่านข้าวเลยนะครับผมหว่านให้ทั่วพื้นเลยหว่านไปทั้งแปลงไม่ต้องไปหว่านรอบทรงพุ่ม แต่สำหรับท่านที่ปลูกต้นเดียวหรือปลูก สองสาม ต้นเนี่ยแล้วต้นยังเล็กอยู่เนี่ย เราก็ไปโรยรอบทรงพุ่มได้นะครับผม โรยโรยรอบทรงพุ่มแต่วันนี้ผมจะเอาปุ๋ยหมักมาหว่านเนี่ย ผมจะหว่านทั้งแปลงเลยเพราะว่ารากมะขามเทศเนี่ย มันจะหากินไกลมันจะเดินไปจนถึงกันหมดนะครับผมอย่างแปลงเนี่ย แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามที่สี่เนี่ยรากมันจะสานมาถึงกันหมดเลยบนผิวดินเนี่ยเพราะนั้นรากมะขามเทศมันก็คล้ายๆรากไผ่นะครับผมมันจะหากินไกลแล้วมันก็จะถึงกันหมดเพราะฉะนั้นวิธีการหว่านเพื่อให้มันได้ปุ๋ยทั่วๆเนี่ยเราก็จะหว่านทั้งแปลงนะครับผมสำหรับอัตราที่เราจะใช้คือเรามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นสำหรับปุ๋ยหมักนะครับผมมีมากใช้มากมีน้อยก็ใช้น้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกำจัดมัน ไม่ต้องไป ดูว่ามันจะปริมาณเท่าไหร่เรามีเท่าไหร่ก็หว่านเท่านั้นนะครับผมหว่านก็คือหว่านให้มันทั่วพื้นเลยให้เต็มพื้นนะครับผม โอเคครับผมเราจะมาดูวิธีการหว่านกัน ก็วิธีการหว่านนะครับผมก็จะหว่านแบบนี้คือหว่านสเปะสปะหว่านไปทั่ว ก็คือหว่านให้มันกระจายเต็มพื้นที่ นะครับผม ในการหว่านปุ๋ยที่เราเป็นใช้ปุ๋ย ปุ๋ยหมักแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็หว่านให้เต็มพื้นที่นะครับผมมีมากหว่านมากมีน้อยหว่านน้อยมีน้อยนะครับผมก็ เอาปุ๋ยมาวันละสี่ห้ากระป๋องสี แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ประมาณสองวันก็เสร็จแล้วครับผมในจำนวนหนึ่งไร่ นะครับผมเหนื่อยก็พัก นะครับผม นี่นะครับผมเป็นลักษณะของมะขามเทศในแปลงของผมนะครับผมช่วงนี้ใบมันก็จะเขียวนะครับผมเพราะว่ามันกำลังแตกยอดใหม่ออกมานะครับผม แตกใบอ่อนยอดใหม่กิ่งใหม่เนี่ยกำลังกำลังช่วงนี้นะครับผมกำลังออกใบใหม่เลยนะครับผม แล้วก็พอใบมันแก่เนี่ย มันก็ จะออกดอกแล้วก็ติดฝักนะครับผม ก็เลย เราต้องมาหว่านช่วงนี้นะครับผมคือช่วงเวลาที่เหมาะสม อย่างที่ผมเคยบอกไป มะขามเทศเนี่ย มันเป็นพืชตระกูลถั่ว รากของพืชเนี่ยรากของมะขามเทศเนี่ยมันจะมีปมของไนโตรเจน พอเวลาพืชมันขาดสารอาหารเนี่ย มะขามเทศเนี่ยมันก็จะสามารถดึงไนโตรเจนจากรากที่เป็นปมๆอยู่เนี่ยเอามาใช้ได้ สำหรับใบมะขามเทศเนี่ยมันก็มีลักษณะคล้ายๆกับใบถั่ว ใบก้ามปูซึ่งจะมีธาตุไนโตรเจนเยอะนะครับผม ใบที่มาร่วงทับถมกันอยู่เนี่ย นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยใบที่มันร่วงทับถมกันอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นปุ๋ยให้เราได้อย่างดีนะครับผมเพราะฉะนั้น การบำรุงมะขามเทศเนี่ย มันก็ไม่ต้องใช้ทุนอะไรมากนะครับผม เราปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นนะทั้งปี นะครับผม เนี่ย ใบมะขามเทศเนี่ย นะครับผมเนี่ยบางใบเนี่ยกำลังแห้งกรอบ และกำลังย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับผม นี่คือลักษณะดีของการปลูกมะขามเทศนะครับผม ก็มาพามาดูนะครับผม มะขามเทศต้นที่อายุ ไม่ถึงปีนะครับผม ความสูงก็ประมาณสักสองเมตรได้ นะครับผม ก็จะมาหว่านปุ๋ย ให้ดูด้วยนะครับผม สำหรับมะขามเทศต้นเล็กๆเอ้ยต้นเล็กๆที่เราไม่ต้อง หว่านเต็มพื้นที่นะครับผม ก็คือหว่านรอบทรงพุ่มของมะขามเทศ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ รอบทรงพุ่มคืออะไรนะครับผม ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม รอบทรงพุ่มก็คือว่า กิ่งมะขามเทศเนี่ย มันจะออกมาทางด้านข้าง นะครับผม นะออกทางด้านข้างเนี่ย แล้วก็ตัดไปแนวตรงลงพื้นเนี่ย นี่ก็คือรอบทรงพุ่ม ก็คือกิ่งมันออกมาด้านข้างเท่าไหร่เนี่ยมันก็คือก็คือเขาเรียกว่ารอบทรงพุ่ม แล้วความว่ารอบทรงพุ่มเนี่ยทำไมต้องหว่านรอบทรงพุ่ม ก็คือ รากของต้นไม้เนี่ย เวลากิ่งมันออกด้านข้างเนี่ย นะครับผม รากมันก็จะมาถึง หากินมาถึงรอบทรงพุ่มนะครับผมเพราะนั้นเขาถึงบอกว่าให้หว่านปุ๋ยรอบทรงพุ่ม ก็คือว่าเพราะว่ารากเนี่ย มันหากินมาจนถึงทรงพุ่มก็คือกิ่งที่มันยื่นออกไปด้านข้างนะครับผมนี่ก็คือลักษณะทั่วไปของต้นไม้นะครับผมว่าถ้าทรงพุ่มที่มันยื่นออกไปด้านข้างเนี่ยกว้างเท่าไหร่รากมันก็จะไปตามนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นการหว่านก็คือต้องหว่านตามรอบทรงพุ่มเพราะว่า รากอ่อนๆที่อยู่ตรงปลายรากเนี่ยมันจะดูดอาหารเอาไปใช้ได้ นะครับผม ถ้าเราไปหว่านที่โคนต้นเนี่ย มันไม่มีประโยชน์มากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตรงโคนต้นเนี่ย มันจะไม่มีรากฝอยที่จะใช้ในการลำเลียงอาหารอยู่เยอะนะครับผมอาจจะมีบ้างแต่น้อยแต่รอบทรงพุ่มเนี่ย มันจะมี รากอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหว่านรอบทรงพุ่มนะครับผม นี่ก็คือหลักทั่วๆไปในการหว่านปุ๋ยมะขามเทศนะครับผม นะครับเราหว่านรอบทรงพุ่มเนี่ยเราก็ นะครับผม ใช้ปุ๋ยเนี่ย หว่านลงไปเลยนะครับผม ปุ๋ยเนี่ยหว่านลงไปเลย นะครับ หว่านรอบทรงพุ่ม เนี่ย เนี่ยหว่านรอบๆโคนต้นไปนะครับผมห่างจากโคนต้นเนี่ยก็ประมาณสัก อาจจะศอกสองศอกหว่านไปเลยนะครับผม โอเคครับผมทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะทำไปด้วยถ่ายไปด้วย นะครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งแถวนะครับผมที่ผมปลูกไว้ ประมาณแถวตรงนี้ประมาณสักสิบกว่าต้นสำหรับมะขามเทศนะครับผม ปลูกขั้นระหว่าง สะเดา กับกล้วยนะครับผม มาปลูกขั้นไว้เป็นแถวยาวประมาณสักสิบกว่าต้น นะครับผมก็จะเก็บฝักได้ปีนี้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมอายุประมาณสักปีหนึ่งไม่ถึงปีดีนะครับผม โอเคครับผม ก็ได้สาระเรื่องการ บำรุงต้นมะขามเทศสำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ